สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับนะครับหนึ่งในใต้หล้าเซียวเหยียนเนี่ยแบ็กอัพมู่เฉินนะครับนะบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับนะมาเริ่มกันเลยเมื่อได้ยินคำพูดจากพระสัปยุทธ์เนี่ยเสี่ยวเหยียนก็ยิ้มบางเมื่อเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยข้าต้องขอบคุณนะครับจักรพรรดิอ่าสัปยุทธ์ด้วย จักรพรรดิสัปยุทธ์เนี่ยครับโบกมือนะครับผู้เชื้อเชิญออกไปการแข่งขันสำหรับนะครับนักรบเนี่ยทวีปจะเริ่มขึ้นในเดือนหน้าข้ายินดีต้อนรับนะครับเทพจักรพรรดิอัคคีที่ตำหนักสีเทียนนะครับนะสีเทียนเพื่อรับชม นะครับเซียวเหยียนยิ้มให้งกศีรษะนะครับรับข้ามาแน่งั้นข้าขอตัวนะครับจะตั้งตารอวันที่เนี่ยนะครับจะได้เจอกันอีกทีนะครับนะจักรพรรดิสัปยุทธ์เนี่ยก็ยิ้มไม่คิดไม่อยู่ไม่คิดจะอยู่ต่อนะครับเขาเนี่ยประสานมือนะครับคำนับเซียวเหยียน นะครับแสงสีทองเนี่ยเบ่งบานรัศมีสีทองเนี่ยพุ่งเข้าไปปกคลุมนะครับเขาเรียกว่าเออหลินตงเนี่ยคือพลังนะครับหรือว่าพวกที่อยู่ในระดับล่างจากนั้นเนี่ยทั้งสองก็หายลับนะครับไปจากสายตานับตั้งแต่นะครับการปรากฏตัวของเทพเจ้าเนี่ยอัคคีเขาเนี่ยก็ไม่พูดถึงเรื่องรั่วรี่นะครับที่จะให้รับตำแหน่ง ธิดาเทพนะครับอีกเพราะเขาเนี่ยรู้ว่าตนเองเนี่ยไม่สามารถข่มคนเหล่านี้ได้ด้วยพลังที่มีอยู่ตอนนี้นะครับต่อไปในเมื่อเป็นเทพจักรพรรดิอัคคีอยู่ที่นี่ด้วย ต่อให้มู่เฉินเนี่ยเป็นเพียงจอมยุทธขุมพลังตี้จือจุนขั้นต้น ซึ่งเป็นนะครับอะไรที่เขาเนี่ยสามารถสังหารได้เพียงพลิกฝ่ามือทว่าเนี่ยยังมีพลังหลายประเภทในโลกนี้ นะครับแม้จะเป็นเพียงจอมยุทธระดับตี้จือจุนขั้นต้นแต่มู่เฉินเนี่ยก็รู้วิธีนะครับยืมมือถึงว่าเดจะฟังดูง่ายนะครับแต่จักรพรรดิสัปยุทธ์เนี่ยก็รู้ดีว่าการยืมมือคนอื่นทำได้ยากเพียงใด ทว่ามู่เฉินเนี่ยสามารถยืมมือของจากเทพจักรพรรดินะครับอัคคีเนี่ยได้ด้วยขุมกำลังระดับตี้จือจุนขั้นต้นซึ่งอธิบายได้ว่ามู่เฉินเนี่ยพิเศษเพียงใดนะครับจะมีกี่คนในมหาพันภพที่จะบรรลุความสำเร็จในเช่นนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเขายังสามารถยืมพลังจากเทพจักรพรรดิอัคคีนะครับแล้วก็เทพจักรพรรดิสงครามเนี่ยได้อีกด้วยดังนั้นเนี่ยจักรพรรดิสัปยุทธ์นะครับจึงรู้ว่าตนเองเนี่ยไม่สามารถข่มขู่มู่เฉินได้อีกต่อไปด้วยขุมกำลังพลังนะครับ ระดับเทียนจื้อจุนที่มีอยู่ หากเขาเนี่ยฝืนนะครับ ฝืนแบบมากไปกว่านี้นะครับนะฝืนเกินเขาอาจจะสร้างความขุ่นเคืองกับเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพสงครามนะครับจากเทพจักรพรรดิสงครามเนี่ยเวลานั้นครับแม้แต่คนอย่างเขานะก็ต้องจ่ายราคาแพงนะครับทำนองว่าย่อยยับนะครับอับเลยแหละ ดังนั้นเนี่ยเขาจำใจนะครับต้องแบบโอ้โหเลิกรากับตำหนักธิดาเทพนะครับของรั่วรี่แห่งตำหนักนะครับสีเทียนทั้งหมดนะครับเป็นเพราะจอมยุทธขุมพลังตี้จือจุนขั้นต้นที่อ่อนแอแม้จะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับจักรพรรดิสัปยุทธ์ที่จะรู้สึกไม่พอใจกับจอมยุทธขุมพลังตี้จือจุนขั้นต้นเป็นคนบีบให้เขาเนี่ยต้องล่าถอยแต่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้มากขึ้นนะครับเขาก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมมู่เฉินนะครับในใจ นั่นเป็นเพราะอีกฝ่ายเนี่ยสามารถบังคับให้เขาเนี่ยต้องล่าถอยกลับไปได้นะครับแม้จะมีขุมพลังเพียงตี้จือจุนขั้นต้นเท่านั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยยังทำให้เขานะต้องจ่ายราคาสำหรับสิทธิ์ในการแข่งขันนะครับนักรบทวีปด้วย วิธีและความคิดของมู่เฉินเนี่ยเป็นสิ่งนะครับควรค่าแก่การยกย่องจักรพรรดิสัปยุทธ์เนี่ยเริ่มเข้าใจว่าทำไมคนอย่างเทพนะครับจักรพรรดิอัคคีเนี่ยถึงดูแลมู่เฉินอย่างมากนะครับนะเพราะมู่เฉินเนี่ยมีศักยภาพที่เติบโตเป็นมังกรนะครับนะ ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงการจากไปของจักรพรรดิสัปยุทธ์เนี่ยทำให้ความกดดันที่ล้อมรอบเมืองลู่เซินนะครับหายไปคนตระกูลรั่วเซินเนี่ยพากันเงียบนะครับไปคู่หนึ่งก่อนที่จะระเบิดเป็นเสียงชัยโยโห่ร้อง นั่นเป็นการส่งเสียงดีใจที่รอดนะครับจากความตายมาได้วันนี้เนี่ยเรื่องราวพลิกตาตาลปัตรนะครับ ไปมากมายเลยทีเดียวพวกเขาเนี่ยรู้สึกแบบสิ้นหวังมาหลายครั้งจนคิดว่าตระกูลนะครับรั่วเซินเนี่ยคงถึงคราวล่มสลายแล้ว แต่ใครจะคิดว่าสถานการณ์เนี่ยจะพลิกผันนะครับหลายครั้งเช่นนี้ท้ายที่สุดเนี่ยตระกูลเร่อเซินนะครับไม่เป็นอันตรายและยังได้รับผลประโยชน์ที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ผู้คนในตระกูลรั่วเซินนะครับมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยแบบโอ้โห น้ำตานะครับเพราะพวกเขาเนี่ยรู้ว่าหลังจากภัยพิบัติวันนี้นะครับตระกูลรั่วเซินจะพลิกโฉมครั้งใหญ่รั่วเอ่อรั่วรี่นะครับได้รับมรดกของรั่วเซิงซึ่งเป็นการยอมรับจากบรรพชนนะครับหรือบรรพบุรุษเห็นได้ชัดว่าตระกูลรั่วเซินเนี่ยจะมีจักรพรรดินีทรงอำนาจเนี่ยในอนาคตพวกเขาเนี่ยอาจจะกลับคืนสู่ยุคสมัยอันรุ่งโรจน์ภายใต้การนำของนาง จากนั้นเนี่ยพวกเขานะครับก็จะหันเนี่ยมองร่างเงาอ่อนวัยดวงตาเต็มไปด้วยความแบบขอบคุณและเคารพพวกเขาเนี่ยรู้ว่าปัญหาในวันนี้เนี่ยถูกแก้ไขโดยชายหนุ่มคนนี้แทบทั้งหมดเพราะเขาเนี่ยนำนะครับจอมยุทธทรงพลังนะครับเข้ามาช่วยตระกูลรั่วเซินระงับความทะเยอทะยานนะครับของตระกูลเซี่ยเซินนะครับนะ เขาเนี่ยแทรกแซงนะครับเมื่อตำหนักสี่เทียนเนี่ยพยายามที่จะนำจักรพรรดินะครับนีนีของพวกเขาเนี่ยไปมิหนำซ้ำเนี่ยยังนะครับสามารถเชิญเทพนะครับจักรพรรดิอัคคี เมื่อจักรพรรดิสัปยุทธ์เนี่ยเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้หากมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในวันนี้เนี่ยตระกูลรั่วเซินคงถึงการอวสานอย่างแน่นอนทว่าเรื่องราวกลับได้รับการแก้ไขนะครับปัญหาอย่างสมบูรณ์โดยชายหนุ่มคนนี้ กล่าวได้ว่าศักยภาพที่มู่เฉินเนี่ยแสดงแสดงออกมานะครับสามารถโอ้โหครองหัวใจเนี่ยคนในตระกูลรั่วเซินได้บางทีคงมีนะครับเพียงชายหนุ่มผู้โดดเดี่ยวเนี่ยโดดเด่นนะครับคนนี้เนี่ยที่คู่ควรกับจักรพรรดินีของพวกเขาจักรพรรดิมู่จักรพรรดิมู่นะครับเสียงร้องสรรเสริญเนี่ยดังก้องทั่วเมืองรั่วเซินและการกระจายออกไปของทุกซอกทุกมุมนะครับอย่างอัศจรรย์ใจผู้คนตระกูลรั่วเซินเนี่ยจำนวนมากเนี่ยมีใบหน้าครับเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อร้องตะโกนนะครับขณะนั้นเนี่ยแม้แต่ชั้นฟ้านะครับและชั้นดินเนี่ยก็สะเทือนเลือนลั่นด้วยเสียงร้องคำรามนี้ จักรพรรดิมู่จักรพรรดิมู่นะครับรั่วชิงหยางนะครับแล้วรั่วสิวเนี่ยแล้วอ่ารั่วซิ่วนะครับและเราจอมยุทธตระกูลรั่วเซินเนี่ยมองไปที่ประชาชนที่ตื่นเต้นก็นะครับแลกเปลี่ยนสายตากันปัจจุบันตระกูลรั่วเซินเนี่ยมีเพียงจักรพรรดินีแต่เมื่อนางมีคนรักและอีกฝ่ายก็จะได้รับการยอมรับจากทั้งตระกูลคนรักของนางเนี่ยก็จะดำรงตำแหน่งนะครับจักรพรรดิตระกูลรั่วเซิน นะครับนะเห็นได้ชัดว่าตระกูลรั่วเซินเนี่ยไม่ได้ตาบอดพวกเขาเนี่ยสามารถบอกได้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างรั่วหลีนะครับและมู่เฉินได้นอกจากนี้เนี่ย ที่สำคัญที่สุดนะครับศักยภาพของมู่เฉินเนี่ยแสดงให้เป็นที่ประจักษ์นะครับทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นดังนั้นเนี่ยทุกคนจึงแสดงถึงความตื่นเต้นนะครับในใจออกมาอย่างผ่านคำพูดสรรเสริญนี้ นี่เป็นสิ่งที่นะครับผู้คนเนี่ยใฝ่ฝัน รั่วชิงหยางนะครับนะแล้วรั่วซิ่วเนี่ยเออแบบแล้วเหล่าจอมยุทธนะครับตระกูลรั่วเซินเนี่ยถอนหายใจจากนั้นเนี่ยก็มองหน้ากันนะครับแล้วตะโกนออกไปสุดเสียงเช่นกัน นั่นเป็นเพราะนะครับไม่เพียงแต่ประชาชนที่เชื่อมั่นเท่านั้นเราทหารหารนะครับก็เชื่ออย่างนะครับอย่างนั้นนะครับในเวลานี้เช่นกันจะมีกี่คนในโลกที่สามารถนะครับเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลัง เทียนจื้อจุนเนี่ยโดยไม่เกรงกลัวนะครับมิหนำซ้ำเนี่ยยังสามารถโต้ตอบได้โดยด้วยนะครับได้ด้วย รั่วนะครับอ่ารั่วเทียนเซินเนี่ยไม่นะครับสามารถแบบกั้นยิ้มนะครับเมื่อได้ยินเสียงตะโกนเขาเนี่ยมองไปที่ชายหนุ่มบนท้องฟ้านะครับพลางถอนหายใจเขานึกถึงตอนที่นะครับพารั่วรี่เนี่ยออกไปจากสำนักศึกษานะครับเป่ยซานเมื่อไม่กี่ปีก่อนในเวลานั้นเนี่ยชายหนุ่มเนี่ยทั้งเด็กและอ่อนแอนะครับคล้ายกับลูกเหยี่ยวนะครับน้อยแม้ว่าจะแบบเฉียบคมแต่ก็เป็นเด็กเหลือเกิน ในเวลานั้นเนี่ยรั่วเทียนเซินนะไม่ได้ให้ความสำคัญกับชายหนุ่มเพียงแค่คิดว่าเป็นผู้โชคดีที่ได้รับหัวใจของรั่วรี่ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่คิดเลยว่านะครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยชายนะครับเอ่อ เขาเรียกว่าชายคนนั้นนะครับจะปรากฏตัวเบื้องหน้าเขาในฐานะผู้กอบกู้ชายหนุ่มเนี่ยสลายความอ่อนโยนนะครับแบบอ่อนแอเนี่ยอย่างสมบูรณ์ในหลายปีที่ผ่านมาเปล่งประกายความคมชัดที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยตกตะลึงสายตารั่วรี่เนี่ยดีจริงๆรั่วเทียนเซินนะครับแบบถอนหายใจที่ผ่านมาเนี่ยรั่วรี่นะครับได้รับแรงกดดันอย่างมากในตระกูลแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะสงสัยในตัวของนางนางก็ไม่เคยหวั่นไหว ขณะที่เสียงโห่ร้องเนี่ยดังสะเทือนนะไปทั่วขอบฟ้าความไว้นะครับเขาเรียกว่าความไว้สง่าเนี่ยของรั่วรี่นะครับก็จางหายไปหมดยามนี้ในดวงตาของนางเป็นประกายระยิบระยับนะใบหน้าเนี่ยขึ้นริ้วสีอ่าขึ้นริ้วนะครับสีแดงนางเนี่ยก้มศีรษะลงนะครับท่าทางเนี่ยเขินอายนี้เนี่ยทำให้หัวใจของเขานะของผู้คนเนี่ยมากมายผันผวนนั่นเป็นเพราะว่านางรู้ว่าการเรียกขานเช่นนี้เนี่ยหมายถึงอะไร นี่เป็นการยอมรับสูงสุดสำหรับมู่เฉินและหมายความว่าตระกูลรั่วเซินยอมรับความสัมพันธ์ของนางกับมู่เฉินด้วยนะครับ นางเนี่ยมองไปที่นะครับรั่วเทียนเซินขณะนี้เนี่ยอีกฝ่ายก็ผงกศีรษะนะครับด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยน นะ เผชิญหน้ากับเสียงชัยโยโห่ร้องเนี่ยมู่เฉินนะครับเกาหัวก่อนที่จะหันไปมองหญิงสาวที่เขินอายนะครับข้างกายด้วยหัวใจที่แบบพุ่งพล่านรั่วรี่มู่เฉินเนี่ยเรียกเสียงเบานะครับขณะ จ้องมองดวงตาของหญิงสาวนะครับเขาเนี่ย เขาเรียกว่าเกิดเขินอายขึ้นมาเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะพูดว่าคำสัญญาที่ข้าให้ไว้กับเจ้าก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนจะโอ้อวดไปหน่อยย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยเขาสัญญากับนางว่าตนเองจะเป็นยอดยุทธและปกป้องนางนะครับ ปกป้องเธอเนี่ยจากสายฝนนะอะไรประมาณนี้ลั่วลี่เนี่ยมองใบหน้าหล่อเหลาเบื้องหน้านะครับดวงตาก็ขึ้นริ้วแดงบางทีคนอื่นเนี่ยอาจจะคิดว่าคำสัญญานั้นเนี่ยช่างน่าหัวเราะทว่ามีเพียงนางเท่านั้นที่รู้ว่านารู้ว่านะครับงานหนักที่เขาเนี่ยทำเพื่อสัญญายากเย็นขนาดไหนเส้นทางของยอดยุทธเนี่ยเต็มไปด้วยขวากหนามนะครับแล้วก็ เอ่อขวากหนามนานาประการสามารถเปลี่ยนคนที่มีจิตใจนะครับตั้งมั่นได้อย่างสิ้นเชิงดังนั้นเนี่ยนางจึงรู้ว่าเขาทำงานหนักอย่างไรต้องผ่านสถานการณ์เป็นตายมากี่ครั้งแค่คิดก็ทำให้นางเนี่ยรู้สึกปวดใจเจ้าลำบากไปแล้วรั่วรี่เนี่ยกัดริมฝีปากนะครับกล่าวก่อนที่จะพูดนะครับด้วยแบบดวงตาเนี่ยบวมแดงมู่เฉินเนี่ยยิ้มบางนะครับรั่วรี่เจ้ายังจำคำสัญญาที่ข้าให้ไว้ได้ไหมตอนที่เจ้าจากมาเนี่ยรั่วรี่เนี่ยพยักหน้าเบาๆนางเนี่ยยังจดจำคำพูดของมู่เฉินเนี่ยได้แจ่มแจ้งทุกประโยคดังก้องใน เขาเรียกว่าเส้นประสาทของนางนะครับ รั่วรี่ข้ารักเจ้าแม้ตระกูลรั่วเซินอาจจะไกลมากเกินไปในตอนนี้นะครับข้าเนี่ยไม่สามารถทำให้ท่านปู่และตระกูลเจ้าเนี่ยยอมรับได้นอกจากนี้เนี่ย พวกเขาเนี่ยยังอาจจะเกิดความสงสัยในสายตาและความรู้สึกของเจ้าตาบอดนะครับมารักชายธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแต่เชื่อข้านะครับจะต้องมีสักวันที่ข้าสามารถเอ่อจะไปที่ตระกูลรั่วเซินในเวลานั้นเนี่ยข้าจะให้พวกเขารู้จักนะครับว่าเจ้าไม่ได้คว้าก้อนกรวดในทะเลทรายแต่เป็นเพชรที่เจิดจรัส มู่เฉินเนี่ยจ้องมองหญิงสาวตรงหน้านะพลางยิ้มบางหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยข้าได้พยายามในสิ่งนี้ทันใดนั้นเนี่ยรั่วรีนะครับก็อดกลั้นอารมณ์ที่พุ่งพรวดในหัวใจไม่ได้นะครับหยาดน้ำตาเนี่ยหลั่งรินออกมาทันที นะครับ ทำนองเหมือนว่าต้องพูดว่าเป็นเหมือนของเสี่ยวเหยียนกับควินเอ๋ออะไรครับนะซึ่งอันนี้คล้ายๆกันเลยนะครับถือว่าเดินตามรอยเรื่องเลยของหลินตงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเมียโหดมาตั้งแต่ต้นนะครับนะทั้งสองคนเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันต่อดีกว่านะถึงอ่าเดี๋ยวผมแถมให้แล้วกันวันนี้ การกลับไปของจังหวัดสัปยุทธ์อ่าของกาเอ่อเขาเรียกว่าจักรพรรดิสัปยุทธ์นะครับทำให้เมฆสีดำเนี่ยเหนือตระกูลรั่วเซินเนี่ยจางหายจนหมดสิ้นขณะนี้นะครับทุกคนเนี่ยรู้ว่านะครับหายนะนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับในตระกูลรั่วเนี่ยไม่มีหลงเหลืออีกต่อไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับในขณะที่คนเนี่ยกำลังส่งเสียงโห่ร้องยินดี เสียงของเอ่อเซียริงจื้อนะครับก็นำจอมยุทธตระกูลเซียเซินเนี่ยหนีออกจากเมืองทันที หลังจากการทะยานออกได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยพวกเขาก็เริ่มชะลอตัวพางเนี่ยแลกเปลี่ยนสายตากันนะครับตอนนี้เนี่ยขวัญกำลังใจของทุกคนเนี่ยตกต่ำหมดแล้วครั้งนี้เนี่ยจอมยุทธทั้งหมดนะครับของตระกูลเนี่ยเขาเรียกว่าตระกูล เซียเซินนะครับออกมาโดยตั้งใจจะทำลายตระกูลรั่วเซินให้ราบคาบแต่พวกเขาเนี่ยไม่คิดว่าสถานการณ์นะครับเข้าตาจนของตระกูลรั่วเซินเนี่ยจะตาระปัดกลับมาแบบนี้ทั้งหมดเป็นเพราะไอสาเรวมู่เฉินนั่นนะครับนะจอมยุทธคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกแบบไม่พอใจหากไม่ใช่การปรากฏตัวของมู่เฉินเนี่ยตระกูลนะครับเซียเซินเนี่ยของพวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยตัดเรื่องชัยชนะออกไปเลยตระกูลนะครับเซียเซินเนี่ยประสบความสูญเสียครั้งใหญ่หลวงหากพวกเขาเนี่ยไม่รีบหนีไปให้เร็วที่สุดสิ่งที่รออยู่ต่อไปอาจจะเรียกว่านรกดีๆนี่เอง ใบหน้านะครับของเซี่ยริงจื้อเนี่ยก็มืดครึ้มขณะกัดฟันกอดหัวใจของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยนะครับความเกลียดชังที่มีต่อมู่เฉินเขารู้ว่าเป็นเพราะมู่เฉินเนี่ยทำให้พวกเขานะครับสูญเสียโอกาสในการทำลายตระกูลรั่วเซินซึ่งโอกาสเช่นนี้เนี่ยจะไม่มีในอนาคตอีกไปต่ออีกต่อไปแล้วนะครับ แม้แต่รั่วเทียนเซินนะครับก็ไม่ได้รับพิษโลหิตนะครับปีศาจก็สามารถแบบว่าเขาเรียกว่าที่ได้รับพิษโลหิตนะครับสามารถ กู้คืนสภาพเดิมได้อย่างสมบูรณ์ด้วยความช่วยเหลือของเทพจักรพรรดิอัคคีเพียงพักผ่อนอีกไม่นานเนี่ยความแข็งแกร่งของเขาก็จะฟื้นตัวเต็มที่นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องนะครับรั่วรี่และมู่เฉินที่ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจรั่วรี่ได้รับมรดกของเทพธิดารั่วเซินและปลูกฝังร่างนะครับ เทพวารีพรสวรรค์และศักยภาพของนางเนี่ยทำให้เขาทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกหวาดกลัว ด้วยการคงอยู่ของรั่วรี่นะครับตระกูลรั่วเซินจะเป็นปึกแผ่นนะครับอย่างแท้จริงในอนาคตตระกูลรั่วเซินเนี่ยจะเขาเรียกว่า จะแตกนะครับจะแตะเนี่ยยากราวกับแผ่นเหล็กไม่มีโอกาสสำหรับพวกเขาในอนาคตอีกแล้ว นอกจากนี้นะครับยังมีมู่เฉินที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ารั่วรี่ความแข็งแกร่งมู่เฉินเนี่ยไม่เพียงแต่น่ากลัวเขายังเป็นประมุขตำหนักมู่ซึ่งทรงพลังยิ่งกว่าตระกูลนะครับเซี่ยเซินและยังเชื่อมโยงอย่างแนวเขาเรียกว่าเหนียวแน่นนะครับในการเชิญเทพจักรพรรดิอัคคีแล้วเทพสงครามเทพจักรพรรดิสงครามนะครับมาได้ด้วยความช่วยเหลือนี้เนี่ยไม่มีใครนะครับในดินแดนซี่เทียนเล็กอ่าซี่เทียนเล็กนะครับกล้าที่จะยั่วยุตระกูลเร่อเซินอีกต่อไป สายตาของเซี่ยริงจื้อนะครับวูบวาบด้วยความไอเย็นแบบโอ้โหระเยือกและไม่พอใจสุดท้ายเนี่ยเขาเนี่ยมองกลับไปในทิศทางนะครับของเมืองรั่วเซินพางพูดนะครับเสียงแบบโหดร้ายปล่อยให้ไอเด็กเวรนั่นเนี่ยชะล่าใจไปก่อนเมื่อมันเนี่ยเข้าสู่สนามรบระดับเทียนจื้อจุนขั้นปลายของนักรบทวีปข้าจะทำให้มันเนี่ยเสียใจสุดซึ้งกับเรื่องในวันนี้ นะครับเซี่ยริงจื้อเนี่ยโบกมือนะครับนำคนกลุ่มนี้เนี่ยหนีหายจากไปเมื่อตระกูลเซี่ยเอ่อเซี่ยเซินหนีนะครับเอ่อเขาเรียกว่าเซี่ยเซินเนี่ยหนีไปนะครับขั้วอำนาจอื่นเนี่ยก็จากไปนะครับเช่นกันแต่ละคนเนี่ยยับยั้งความตั้งใจที่มีก่อนหน้านี้ทั้งหมด นะครับ กลุ่มที่มีนะครับความสัมพันธ์เชิงดีกับตระกูลรั่วเซินนะครับก็ปรากฏตัวแสดงความยินดีกับรั่วเทียนเซินพยายามแสดงให้เห็นนะครับถึงความปรารถนาดีเพราะจากสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยทุกคนบอกได้ว่าตระกูลรั่วเซินจะกลับมาพังงาดในอนาคตพวกเขาอาจจะกลายเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่นะครับของทวีปซีเทียนเลยทีเดียวหลังจากนะครับมู่เฉินเนี่ยและรั่วรี่สารภาพรักกันทั้งสองก็นะครับเขาเรียกว่าพิ้วลงมานะครับที่พื้นของพวกราชวงศ์ย่อย เมื่อเห็นการมาถึงนะครับของรั่วรี่พวกตระกูลสาขาก็พูดเขาเรียกว่ามือไม้เนี่ยอ่อนทันทีพวกเขาเนี่ยคุกเข่าลงนะครับแต่แม้แต่พวกผู้โสทั้งสามเนี่ยก็ยังสีหน้าแบบซีดเซียว นะครับเนื้อตัวเนี่ยสั่นเทาพวกเขาเนี่ยรู้ว่าการลงทุนล้มเหลวลงหมดแล้วนะครับ พวกเจ้าเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับตระกูลรั่วเซินคิดทรยศตระกูลตัวเองมีอะไรจะพูดอีกไหมท่าทางของรั่วรี่เนี่ยเย็นชาลงนะครับหลายส่วนเมื่อนางเนี่ยมองไปที่ผู้อาวุโสทั้งสามนะครับทั้งสามเนี่ยมีท่าทีสิ้นหวังจากนั้นเนี่ยตอบด้วยเสียงแบบแหบพร่างพวกข้าโง่เขลาที่ถูกล่อลวงโดยตระกูลรั่วเซินไอ้ไม่ใช่ดิตระกูลนะครับเซี่ยเซิน พวกข้าเนี่ยยินดีจะรับโทษทันแต่สมาชิกสาขาส่วนมากไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หวังว่าจักรพรรดินีจะยกเว้นโทษพวกเขา พวกเขานะครับรู้ตนเองสมควรตายหากนะครับ รั่วรี่เนี่ยต้องการลงโทษก็ไม่มีใครเนี่ยกล้าเข้ามาแทรกแซงแน่แม้แต่นะครับทุกคนเนี่ยนะครับในราชวงศ์ย่อยที่อยู่นะครับเบื้องหลังเนี่ยพวกเขาก็คงสาปแช่งพวกเขาเนี่ยในใจตอนนี้เข่งรั่วรี่เนี่ยประจันหน้ากับทั้งสามโดยไม่มีอารมณ์ใดๆก่อนที่จะกระบี่รั่วเส้นนะครับจะเปล่งประกายแสงเย็นจากนั้นเนี่ยนางก็ชี้ไปทั้งสามคนนะครับ ทำให้พวกเขาเนี่ย ดิ่งลงไปนะครับในที่สุด ไม่สามารถนะเขาเรียกว่าปีนกลับมาได้แต่ก่อนที่กระบี่นะครับจะอ้างเขาเรียกว่า อ้างสิทธิ์ในชีวิตของพวกเขาเนี่ยทันใดนั้นเนี่ยพวกเขาก็เห็นรั่วรี่นะโบกมือเม็ดยาสีเงินเนี่ยตกลงมานะครับ สู่พวกเขาทั้งสามคนพวกเจ้าสมควรตายแต่พลังของพวกเจ้าเนี่ยมาจากทรัพยากรของตระกูลรั่วเซินหากพวกเจ้าตายที่นี่เนี่ยจะไม่เท่ากับ เขาเรียกว่าทรัพยากรนะครับเปล่าไปหรอกหรือถึงแม้นะครับโทษตายเนี่ยจะละเว้นได้แต่ก็ยังต้องรับโทษทัณฑ์พิษแม่น้ำน้ำรั่วและทำงานตอบแทนเจ้าสามคนเต็มใจหรือไม่ เสียงเย็นละเยือกของรั่วรี่นะครับทำให้ทั้งสามคนเนี่ยตกตะลึงก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะคุกเข่านะครับกลืนเม็ดยาลงไปทันทีเสียงตะโกนร้องดังขึ้นพวกข้าขอบคุณจักรพรรดินีรั่วสำหรับการให้อภัยโทษครั้งนี้พวกเราน้อมรับทุกสิ่งพวกเขารู้ว่าพิษแม่น้ำรั่วนะครับทรงประสิทธิภาพเพียงใดถ้ากินเข้าไปเนี่ยก็ต้องได้รับยาแก้พิษนะเป็นประจำทุกปีจากรั่วรี่มิฉะนั้นเนี่ยพิษแม่น้ำน้ำรั่วจะทำลายร่างกายของพวกเขาดังนั้นเนี่ยเพื่อซื้อชีวิตพวกเขาเนี่ยต้องทำตามคำสั่งของรั่วรี่ทุกอย่างแต่พวกเขาก็พอจะเข้าใจนะครับกับผลลัพธ์นี้มากแล้ว พอถึงยังไงเนี่ยการมีชีวิตอยู่ก็ดีกว่าการตายถมไปนะครับ รั่วรี่เนี่ยกวาดตานะครับตาเย็นเฉียบเนี่ยเขาเรียกว่าไปยังสามทั้งสามคนนะครับพวกเขาเนี่ยสมควรตายแต่นางก็สามารถระงับความโกรธในใจลงได้แม้ว่าตระกูลรั่วเซินนะครับจะพอดพ้นจากภัยพิบัติแล้วแต่ก็ยังอ่อนแอในแง่ของจำนวนจอมยุทธระดับสูงดังนั้นเนี่ยหากฆ่าทั้งสามคนก็เหมือน ก็เหลือเพียงนะครับรั่วเทียนเซินรั่วเทียนลิ่งนะครับและนางที่เป็นจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนนะครับนะ ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากดังนั้นเนี่ยนางไม่สามารถฆ่าพวกเขาเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ระยะยาวของตระกูลทว่านางก็ไม่สามารถนะครับ ให้อภัยได้บ้านเมืองเนี่ยต้องมีกฎไม่ว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่ส่งผลดีต่อนะครับพัฒนาการของตระกูลรั่วเซิน รั่วรี่เนี่ยมองไปที่สมาชิกตระกูลสาขาแม้ว่าผู้บงการเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นคนทั้งสามนี้แต่ก็เป็น ทัศนคตินะครับของตัวแทนเนี่ย ผู้คนทั้งหมดนะครับนะ สำหรับราชวงศ์ย่อยทั้งหมดนะครับจะถูกลดขั้นไปเป็นตระกูลธรรมดาแต่หากสร้างบุญคุณนะครับนะหรือว่าสร้างผลงานเนี่ยในอนาคตก็จะสามารถกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิม เมื่อได้ยินคำพูดของรั่วรี่นะครับเหล่าสมาชิกเนี่ยราชวงศ์นะครับ ย่อยนะครับก็มีสีหน้าแบบโอ้โหซีดเซียวการลดตำแหน่งนะครับหรือระดับเนี่ยก็จะเป็นการนะครับลบสถานะของพวกเขาเนี่ยในฐานะราชวงศ์นี่เป็นการระเบิดที่ร้ายแรงนะครับร้ายกาจเขาเรียกว่าร้ายแรงสำหรับพวกเขาเนี่ยอย่างแน่นอนแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถปฏิเสธคำพูดของรั่วรี่ได้ต้องก้มหน้านะครับยอมรับไว้นะครับเท่านั้นทว่าสายตามากมายก็ยังสาดนะครับความแค้นไปยังผู้อาวุโสทั้งสาม พวกเขาเนี่ยไม่กล้าที่จะนำความเกลียดชังเนี่ยไปให้รั่วรี่ดังนั้นเนี่ยจึงได้แต่เทใส่ ทั้งสามคนนะครับที่ข่มคิดเนี่ยกับตระกูลเซียเซินรากทั้งครอบครัวเนี่ยลงนรกไปด้วยกัน นะครับ รับรู้ถึงสายตาที่จ้องมองมาทั้งสามก็มีสีหน้าแบบขมขื่นพวกเขาเนี่ยรู้ว่ารั่วรี่เนี่ยทำเช่นนี้ก็เพื่อให้พวกเขาเนี่ยสูญเสียความภักดีของผู้ใต้บังคับบัญชาในอนาคตเนี่ยพวกเขาจะต้องฟังคำสั่งของรั่วนะครับ รั่วรี่เขาเรียกว่ารั่วเนี่ยเหลืออย่างเชื่อฟังนะเท่านั้น เอ่อรั่วเทียนเซินนะครับไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจของรั่วรี่เขาเนี่ยเพียงนะครับยิ้มอย่างพอใจกับวิธีการของหลานชายเออหลานสาวนะครับนะ ฮ่าฮ่าคนรักตัวน้อยของเจ้ามีวิธีนะครับจัดการดีกว่าเจ้าตำหนักอ่าเขาเรียกว่าเจ้าตำหนักมู่มากเลยนะ อ่ามันถั่วเอ่อเขาเรียกมันถั่วรั่วเนี่ยล้อเลียนขณะที่เอ่ยชมนะครับ วิธีที่รั่วรี่เนี่ยสามารถจัดการตระกูลสาขาและยังได้รับผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นจอมยุทธขุมพลังตี้จือจุนขั้นต้นสามคนยิ่งกว่านั้นเนี่ยนางยังแยกนะครับทั้งสามเนี่ยออกจากตระกูลสาขาทำให้พวกเขาเนี่ยขาดการสนับสนุน นะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าประมุขมู่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนี่เรียกได้ว่าจัดการแบบอิสระ คนอื่นๆเนี่ยรีบนะครับเข้ามาช่วยมู่เฉินนะครับที่จริงแล้วเนี่ยพวกเขาก็ตกลงนะครับเขาได้ตกตะลึงกับวิธีการของรั่วรี่ลองคิดดูว่าท่านนางเนี่ยกลายเป็นเจ้าตำหนักมู่ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชานะครับคงต้องทุกข์ทนทรมานเนี่ยอย่างแน่นอนในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชานะครับน่ากลัว มากที่จะได้พบกับประมุขที่มีนะครับความสามารถจัดการ ครับมันทั่วรัวเนี่ยชำเลืองมองนะพวกเขาเนี่ยก็หัวเราะเบาๆนางรู้ว่าพวกเขานะครับกำลังคิดอะไรอยู่ ในเมื่อเสร็จเรื่องนี้แล้วข้าจะพาพักเนี่ยพักพวกนะกลับไปที่ทวีปเทียนรั่วในอีกสองวันจากนี้ถึงยังไงเนี่ยตำหนักมู่ก็เพิ่งก่อตั้งข้ากลัวว่าจะเป็นไปนะครับไม่ได้ที่ว่า เออเขาเรียกว่าวันเซิงนะครับจะจัดการปัญหาทั้งหมดนะครับนะได้ด้วยตนเอง มันถั่วรั่วเนี่ยครับมองไปที่มู่เฉินนะครับนะ มู่เฉินเนี่ยพยักหน้าแม้เขาเนี่ยจัดการนะครับไม่เก่งเรื่องแต่ตำหนักเนี่ยเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาดังนั้นเนี่ยจึงจำเป็นต้องให้ มันทั่วหรัวนะครับและผู้อาวุโสเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยกลับไปดูแลสถานการณ์ของทวีปเทียนรั่วนะครับอันตรายกว่าตระกูลรั่วเซินเพราะไม่มีขั้วอำนาจไหนนะครับที่สามารถปกครองทั้งทวีปได้ดังนั้นเนี่ยความผิดพลาดเล็กน้อยอาจจะทำให้ขั้วอำนาจระดับสูงเนี่ยถูกทำลายได้เช่นเดียวกับตำหนักเทพปีศาจ ขอบคุณสำหรับเรื่องนี้มู่เฉินเนี่ยยิ้ม มันทั่วหลัวนะครับกอกตาใส่เจ้าเป็นผู้นำพวกข้าเนี่ยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นเรื่องปกติที่เราเนี่ยจะฟังคำสั่งของเจ้านางเนี่ยหยุดพูดชั่วครู่ก่อนจะเตือนแต่เจ้าต้องระวังนะครับระหว่างการแข่งขันนักรบทวีปด้วย นางรู้ว่ามู่เฉินเนี่ยยังมีไพ่ตาที่ยังไม่ได้เปิดเผยแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ลงประลองนะครับในสนามรบเนี่ยระดับตี้จือจุนขั้นต้นแต่เป็นขั้นปลาย นั่นเนี่ยเป็นสถานที่ที่จอมยุทธระดับตี้จือจุนขั้นปลายเนี่ยมารวมตัวกันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะโดดเด่นในหมู่คนเพื่อคว้าชื่อนักรบทวีปมา นะครับ ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเนี่ยเทพเจ้าอัคคีถึงได้ให้เจ้าเนี่ยรับสิทธิ์นี้ มันทั่วรั่วนะครับมันทั่วรัวนะครับมองไปที่เสี่ยวเหยียนที่กำลังแบบสนทนากับรั่วเทียนเซินนะครับก็บ่นเบาๆมู่เฉินเนี่ยยิ้มพลางส่ายหน้าเขาเนี่ยไม่มีความข้องใจเกี่ยวกับการจัดการของเสี่ยวเหยียน ตระกูลนะครับเขาเรียกว่าตรงกันข้ามเนี่ยเขากลับเต็มไปด้วยความกตัญญูนะครับรู้คุณเพราะเขารู้ว่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยปรับปรุงตัวเองผ่านการต่อสู้ก็คล้ายกับการเจียระไนอัญมณี แม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้เคียงข้างกับรั่วรี่แล้วแต่ก็ไม่ใช่นะครับเหตุผลที่เขาเนี่ยจะหยุดทำงานหนักเพราะว่ามารดาของเขาเนี่ยยังคงถูกกักขังอยู่ในเผ่าฟูถูนะครับนะ ตอนนี้เนี่ยเขาทรงพลังแล้วก็จริงแต่ถ้าเขาเนี่ยต้องการช่วยมารดาเขาก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นเพราะพลังในตอนนี้เนี่ยยังไม่เพียงพอดังนั้นเนี่ยเขาต้องนะไปสมรภูมิระดับตี้จือจุนขั้นปลายตำแหน่งนักรบทวีปเขาเนี่ยต้องคว้ามันมาให้ได้โอเคนะครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณมากครับ